ไปนะ อ่ะเอ็มถามถึงงานวันนี้หน่อยลูกหน้านิ่งมา X กับสภากาชาดไทยแล้ว
ได้ครับใช่เป็นเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วเป็นเป็นเป็นเกียรติมากที่มาร่วมงานวันนี้ครับกับน้องหน้านิ่งด้วยเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากต่อสังคมอยู่แล้วแล้วผมเป็นคนที่บริจาคโลหิตมาแล้วสองสองสามรอบแล้วเห็นความสำคัญของมันนะครับ ครับ
จริงๆแล้วมันมีการมาจะมีการทำงานร่วมกับสภากาชาดไทยยังไงอะฮะ
มีการบริจาคโลหิตอยู่แล้วมีการเรียนรู้เรื่อง ซี พี อาร์ เรื่องการช่วยบุคคลและมีการบริจาคดวงตาและอวัยวะด้วยครับใช่
จริงๆตัวเอมเองมีโอกาสได้ อ่าได้เคยบริจาคอะไรมาก่อนไหมหรือว่าเคยไปกาชาดมาก่อนไหม
เคยบริจาคโลหิต ครับแล้วเราเคยรวมงานกาชาดไทยมาก่อน รอบหนึ่งแต่ว่าเคยบริจาคโลหิตน่าจะประมาณสองสามรอบแล้วครับใช่ครับ Blood Type O ไงครับมันอืมครับ
เรียกว่าคือกาชาดยังยังต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องการบุคคล เพื่อบุคคลด้วยครับมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเป็นอย่างที่พี่บอยอย่างที่ทุกคนได้บอกมาแล้วอะครับมันเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถเตรียมไว้ได้มันต้องมีไว้ตลอดแล้วเราต้องช่วยกันไว้ตลอดครับไม่งั้นมันจะมันจะอยู่ไม่ได้จริง
จริงๆก่อนหน้านี้ได้มีแบบ ทำกิจกรรมกับสภากาชาดมาก่อนไหม
ๆมีครับเคยเคยมีเคยมาร่วมงานกับสภากาชาดมาก่อนแล้วแล้วเคยบริจาคโลหิตด้วยแล้วครับ ครับ
อ่าให้ฝากเราเราก็ถือว่าเป็น
โอเคงั้นฝากหน่อยเชิญชวนหน่อยว่าร่วมกับสภากาชาดไทย
ใช่ครับก็ฝาก ทุกคนมาเป็นจิตอาสามาเป็นอาสาสมัครกับสภากาชาดไทยด้วยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมมากแล้วแล้วจะทำให้เรารู้สึกดีด้วยแหละครับการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ครับ
โครงการนี้มีการเอาน้องหน้านิ่ง
ใช่เอาหน้านิ่งมาด้วยใช่ครับเป็นเป็นสิ่งที่มันมันก็แสดงถึงความหน้านิ่งมันเป็นตัวละครที่เกินละครจริงๆอะครับมันเป็นตัวละครที่มามาแทนความ support ความอบอุ่นใจและและ สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนอยู่แล้วมันก็เหมาะสมนะครับ
อ่าเมื่อกี้พี่บอยบอกว่าถึงแบบจะหน้านิ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก
ใช่ครับจริงครับจริงครับ
มันมันตรงกับเราตอนนี้ไหมคะ
ตรงกับเราเหรอครับผมไม่ได้หน้านิ่งขนาดนั้นนะ
เราหน้ายิ้ม
ก็ออกอาการอยู่นะผมก็ยิ้มนะ
แปลว่าถึงจะไม่ อ่ะฝากทางการฝาก
ฝากหน้านิ่งก่อนเลย
ฝากหน้านิ่งด้วยครับก็
อ๋อเขาฝากฝากหน้านิ่ง
ฝากหน้านิ่งด้วยครับใช่เพราะโอ้หน้านิ่งมีเป็นเป็นตัวแทนของความรู้สึกความอบอุ่นและความความมั่นคงในในตัวเราที่เราเจอได้ในเพื่อนในตัวเองและในทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตอะครับก็ฝากน้องหน้านิ่งด้วยครับมีทั้งลายสติกเกอร์มีทั้ง art toy ด้วยครับ ครับ แล้วตอนนี้มี exhibition ต่อน่าจะเสร็จไปแล้วเนาะ
ยังอยู่หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว ครับผม
งั้นขอขอเข้าประเด็นเลยค่ะ
อ่ะน้องเอม
ได้เลยครับยินดีครับ
น้อง ทั้งเหงือกค่ะทั้งเหงือกเป็น
ร้อน
ระหว่างเราครับเนี่ยยิ้มให้กล้องพี่ออฟหน่อยลูก
อะไรอ่ะแยกอะไรอ่ะนี่คือ
อ้าวหล่ออ่ะงานเธอ
ไหนล่ะแล้วใครซับ
คุณผู้ชมค่ะสักครู่หนึ่ง
อ้าว
มันร้อนจริงครับ
อ่า
นี่ไงนี่ไง
เอาขอบคุณมากครับ
อ่าพี่นาพี่นาพี่นา
เออ
อ่า
เนี่ย
ทางนี้เออแล้วอ่ะข้างๆด้วยพี่นาข้างๆด้วย ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยเออประมาณนั้น
ไม่ทันแล้ว
เนี่ยเอ๊ะกลับมา
กลับมาที่เดิมลูก
กลับมาที่เดิมตรงนี้ประมาณนี้โอเคครับ
อ่าเรามาหน้าหล่อเลยลูก
หน้าหล่อมาอ่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันตั้งรับยังไงบ้าง
กระแสดราม่าตอนนี้
ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้วแต่ว่าสำหรับผมนะครับคือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงอะครับ ที่และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเป็นเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับและผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นครับ
เอมเอมหน่อยไหมลูก
อะไรนะครับ
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับเราเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเราเราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับเกินการงานผมผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆ
มันตกใจไหมคะดราม่าแรงแล้วหนักมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับแล้วก็เราก็เราจะพยายามดูว่าอ่ะเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเองหรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับครับ
หลายหลายคนหลายคนมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากในวงการในการ
ครับขอบคุณมากครับ ใช่ครับเป็นการรับน้องก็ก็เป็นสถานการณ์ที่
สำหรับเอม
ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไงเราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับเราก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเราเรารับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับอืม
น้องเอมคุณพ่อว่ายังไงบ้างเห็นคุณพ่อเครียดแทนเรา
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับคือคือครับ
ซึ่งมีพี่ๆหลายคนในวงการปกป้องเราออกมาแบบ
ในวงการ
ก็ก็ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใน ขอบเขตของงานครับแค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อย่างอย่างคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้วคุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้เอมเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์ครับเราเรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัดเจน
เพราะหลายคนจะเป็นห่วงว่าน้องเอมจะแบบยังไงแสดงว่าเรามีภูมิคุ้มกันดี
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะผมก็เข้าใจครับใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ
ครับเอ็มเอ็มอยาก เอ็มอยากบอกเอ็มอยากบอกอ่ะโอเค
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอโทษด้วยครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
พี่เขา ได้เลยครับขอบ